สวัสดีค่ะนครเกษม ช่วงละแนะนำสินค้าใหม่สว่านโรตารี่ BOSCH รุ่น GBH 2-26DE สว่านโรตารี่3ระบบ เป็นรุ่น Heavy Duty ประกัน 6 เดือน เปิดกล่องมา ประกัน 6 เดือน แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษประกัน 1 ปี3ระบบเจาะธรรมดา เจาะสกัด แล้วก็เจาะกระแทก เจาะธรรมดา เจาะกระแทก เจาะสกัด ขอบคุณค่ะ